เรียนคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางสาววารุณี ขลิบสุวรรณ ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ รายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประวัติการปฏิบัติงาน เริ่มปฏิบัติงาน ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ ณ กศน.อำเภอชุมพลบุรี เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน อายุงาน สี่ ปี สิบเอ็ด เดือน หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักศึกษาพิการ ระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จะเป็นการสอนแบบกึ่งโฮมสคูล การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และการแจกใบงานแบบ on hand จะเน้นให้นักศึกษาสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตนเอง โดยไม่เป็นภาระของคนในครอบครัว ตารางแสดงจำนวนผู้เข้าสอบ และร้อยละของผู้เข้าสอบ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษา ผู้มีสิทธิสอบจำนวน สอง คน ผู้เข้าสอบ สอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้มีสิทธิสอบ หนึ่ง คน ผู้เข้าสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้มีสิทธิสอบจำนวน เจ็ด คน ผู้เข้าสอบ ห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สาม รวมทั้งสามระดับ จำนวนผู้มีสิทธิสอบ สิบ คน ผู้เข้าสอบ แปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ตารางแสดงการทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามโรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ จำนวนผู้มีสิทธิสอบอยู่ในระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ผู้เข้าสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตารางแสดงนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ สองทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในระดับประถมจำนวน หนึ่ง คน ผู้จบหลักสูตร หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผลการดำเนินงานตามแผนงานพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งหมดจำนวน สิบ โครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของนักศึกษากศน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาดำเนินการ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ไร่หาสิตะ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สอง โครงการจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ นักศึกษา กศน.อำเภอชุมพลบุรี ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาดำเนินการ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม โครงการพัฒนาดิจิทัล เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอชุมพลบุรี ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาดำเนินการ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติด ณ กศน.ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาดำเนินการ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาดำเนินการ วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหก สิบห้า หก โครงการรณรงค์ส่งเสริมประชาธิปไตย นักศึกษา กศน.อำเภอชุมพลบุรี ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาดำเนินการ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอชุมพลบุรี ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดป่าชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาดำเนินการวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปด โครงการหลักสูตรจิตอาสา นักศึกษากศน.อำเภอชุมพลบุรี ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาดำเนินการวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้า โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้โครงงานนักศึกษากศน.อำเภอชุมพลบุรี ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.อำเภอชุมพลบุรี ระยะเวลาดำเนินการวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบ โครงการค่ายบูรณาการเพื่อพัฒนายกผลสัมฤทธิ์ความรู้พื้นฐานสาระการประกอบอาชีพ นักศึกษา กศน.อำเภอชุมพลบุรี ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาการดำเนินการวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัดที่สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มีจำนวน หนึ่ง โครงการดังนี้ โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่ประชาชน ณ กศน.อำเภอชุมพลบุรี ระยะเวลาการดำเนินการวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวชี้วัดที่สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีจำนวนหนึ่งโครงการ ดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้นกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำขนมไทย จำนวน แปด ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า สถานที่จัด ณ บ้านชุมพลบุรี หมู่ที่หนึ่ง ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ตัวชี้วัดที่สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีจำนวนหนึ่งโครงการดังนี้ โครงการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านผลิตภัณฑ์ สุขภาพ และบริการสุขภาพสำหรับประชาชน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโพนม่วง ตำบลไพรขลา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาดำเนินการวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัดที่ห้า กระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ มีจำนวนหนึ่งโครงการดังนี้ โครงการอบรมประชาชน ส่งเสริมการดำเนินชีวิตของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ไร่หสิตะ ฟาร์ม อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระยะเวลาการดำเนินงาน วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวชี้วัดที่หก การศึกษาตามอัธยาศัย ครูผู้สอนคนพิการ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามอัธยาศัย โดยครูผู้สอนคนพิการ มีบริการยืมคืนหนังสือให้กับนักศึกษาพิการถึงที่บ้าน นอกจากนี้ได้จัดทำวารสารประชาสัมพันธ์ การอ่านผ่านออนไลน์ กิจกรรม อ่านดีมีความรู้ เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนได้เข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ตัวชี้วัดที่เจ็ด หน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ดิฉัน นางสาววารุณี ขลิบสุวรรณ ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ กศน.อำเภอชุมพลบุรี ได้รับคำสั่งมอบหมายงาน ให้ปฏิบัติงานอื่นๆเพิ่มเติม เพื่อขับเคลื่อนงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้บรรลุวัตถุประสงค์ของทางราชการดังนี้ หนึ่ง งานธุรการ ทำหน้าที่รับส่งหนังสือราชการให้เป็นปัจจุบัน สอง เบิกจ่ายค่าสาธารณูปโภคต่างๆ เช่น ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา และค่าบริการอินเทอร์เน็ต ให้ทันเวลาและเป็นปัจจุบัน งานนโยบายเร่งด่วน ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลผู้พิการ ภายใต้โครงการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ได้ที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ครูผู้สอนคนพิการ กศน.อำเภอชุมพลบุรี และไลน์กลุ่มนักศึกษาพิการ รางวัลที่ภาคภูมิใจ เกียรติบัตรได้ส่งเสริม สนับสนุน ให้นักศึกษาเข้าสอบ การทดสอบระดับชาติ เอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ หนึ่งร้อย ของผู้เข้าสอบ อยู่ในระดับดีเด่น และดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ